สวัสดีจ้าวันนี้ยังส้มตำโอ้ยส้มตำพะยำขนมจีนยำขนมจีนโอ้ยพี่น้องเอ้ยผลปลากระเสดแก่ข่อยสู้ตายอีกแล้วข่อยมื้อนี้พะยะค่ะกิริดกับนี้นะคะบักสตอลูกชิ้นกินบ่ลูกชิ้นลูกชิ้นสดๆข้าเจ้าเอามาฝากแฟนคลับนะยำขนมเส้นใบมะกรูดหอมขาวจริงๆอันยำขนมเส้นมันต้องหมักถั่วงอกโอ้ยหมักถั่วลวกโอ้ยหางเลยถั่วลวกเห็ดหูหนูพี่น้องเข้ากันเป๊ะเลยจะไม่มีอุปสรรคแซ่บเหมือนเดิมของมันแซ่บมันแซ่บน้ำปลาแดกเฮ็ดแนวกินอาหารอีสานมันแซ่บน้ำปลาแดกพี่น้องแม่นบ่เนาะปลาแดกบ่แซ่บปรุงให้ตายก็บ่แซ่บกิริดมันฝรั่งบ่กินบ่แก่เกียตำบักกอกงึดเจ้าของอีกสักก่อนหอมขาว ใบมะกรูดผู้ใดกินหอมขาวใบมะกรูดบ่เป็นลองเบิ่งเด้อเนี่ยยำขนมเส้น ใส่ปลาแดกตาแม่ยีนี้เราเป็นผู้ใดปลาแดกเป็นยีนี้แซ่บๆ ให้ลูกไปกิน ไทสัน อืม แม่นบ่พี่น้องปลาแดกบ่แซ่บปลาแดกมันคาวเฮ็ดได้ก็บ่แซ่บเนาะ เฮาเฮ็ดอาหารแซ่บบ่ได้ปลาแดกบ่แซ่บเฮ็ดได้ก็บ่แซ่บ เตะเขาโกเจ้าของ ปลาแดกตาเจ้าของแซ่บนางว่า <laughs> มักก็เบิ่งเนาะพี่น้องบ่มักก็กดผ่าน ขี้เดียดข่อยก็บ่ต้องเบิ่งข่อย <laughs> ข่อยเข้าใจ เฮ็ดให้มันคือเจ้าของอะเนาะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็ได้ เอาของให้คนก็เฮ็ดดีๆ เอาอันนี้กินให้พระก็เฮ็ดงามๆ ข่อยเฮ็ดปลาแดกข่อยก็เฮ็ด คักใจข่อย บ่คักใจข่อยเขาก็บ่เฮ็ดคือยังตัดเสียตัดผ้าคือยัง เฮ็ดแนวกินเฮ็ดเฮ็ดเสียบๆคือใจเจ้าของคักๆใจเจ้าของอื้อใบบักกูดพี่น้อง อืม มันมื่น เงืดเจ้าของบ่กินบ่เคี้ยโอ้ย สามเม็ดเอามันก่อน มันมาจากเมืองไทย ฮะ นี่ขนมเส้น แซ่บข่อยก็บอกแซ่บข่อยบ่ได้ขายขนมเส้น ข่อยขายปลาแดก ข่อยกินขนมเส้น ก็ยังข่อยกินปลาแดกปลาแดกข่อยกินมาหลายมันคาวเป็นหยังข่อยก็บ่มักข่อยเฮ็ดของของข่อยสบายใจไทยแลนด์แซ่บถูกใจเจ้าของ ขนมเส้นพ่อใหญ่ ข่อยบ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นหยังให้เรา บ่ได้อิหยังซ้ำ มันแซ่บข่อยก็บอกว่าแซ่บขนมเส้นเราอื้อ เข้ากันเป๊ะ อื้อ เจ้าลึกลื่นอยู่พี่น้อง หอมขาว มึน สตอแช่ส่งฟิตมันสิมื่นพี่น้อง ถ้าสดๆมันบ่มื่น ให้เด่นเนาะอยู่เมืองนอกมันก็ต้องกินแบบนี้ ไว้กินโดนๆเจ้าลึกๆออกมา เพียงแต่ข่อยบ่เอานี่มันออกมาเลยมื่นอืม อือมันแซ่บ น้ำปลาแดกแม่ยายนี้แซ่บ กินข้าวไปเนาะพวกเจ้า ลองมึงเด้อไปไปกินหอมขาว หอมขาว ผักใบมะกรูดเนี่ยไปบ่กินลองเบิ่ง ยำขนมจีน จดหอมน้ำ กิริต แฟนคลับถามว่าไม่ยินนี้กินข้าว หอมขาว คือบ่กินน้ำ กินอยู่จ้า เรื่องต่างๆสิเว้าฟังดอกเด้อ เรื่อง เอียงเอียงที่สวีเดนแต่ข่อยก็คิดว่า เว้าหลายมันก็ เขาจะไปเว้าอหย่างที่มันซีเรียส เรื่องสาระสาระเดี๋ยวสิพยายามหามาให้เว้าดอกเว้าเว้าให้เว้าได้ซุมื้อก็ได้เรื่องสาระ แต่ข่อยข่อยคิดว่าทุกคนเพิ่นก็ สิมีความรู้มีหยังกันเรียบร้อยบ่ต้องอิหยังกันแล้วล่ะ อร่อยแซ่บๆหนูนาสวีเดนแฟนเพจโดยแม่ยายนีดากดำพะยะค่ะไปแล้วยำขนมเส้นเพคะ สิบสองนาที จุบจุบจับจับจุบจวบข่อยสิสังหารโหดอีกอยู่ กินเนี่ยกลับมาจากไหนบ่ว่าสมองก่อนมากินอีกอันบ่ายสอง ไปกินข้าวมื้อละสามเที่ยมื้อแลงก็กินอีกเด้พี่น้อง ไปแล้วจ้าจุบจุบจับจับจุบจวบ